สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม การสั่งซื้อสินค้า capture ภาพสินค้าที่ถูกใจแล้วทักเข้ามาที่ Line Official ของร้านค้า การเพิ่มเพื่อนกับ Line Official ร้านค้าพิมพ์ ID Line ตามที่ปรากฏบนหน้าจอค่ะ @421HKGHI ค่ะ วันนี้นำเสนอสินค้า 8 รายการ สินค้าชิ้นแรกสร้อยข้อมือทับทิมพม่า ประดับเพชร เรือนทอง 18K หนัก 18.34 กรัม ประดับเพชร 8 ตัง 36 เม็ด รวม 2.88 กะรัต หน้าสร้อยกว้าง 0.3 เซน ยาว 18.5 เซน ระบบล็อก 2 ชั้นแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา 59,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ทองหนักค่ะ ทองหนักบาทกว่า และใช้ทับทิมพม่าสีแดงสด มาเจียระไนทรงสี่เหลี่ยมฝังแบบล็อกไร้หนาม การฝังทับทิมพม่าแบบนี้ใช้ค่าแรงแพงและใช้ช่างที่มีความชำนาญเป็นพิเศษค่ะ งานชิ้นนี้ได้เพชรเม็ดใหญ่ งานดีไซน์สวย เป็นงานรอบวงที่ใส่ในโอกาสไหนก็ดูหรูค่ะ แหวนเพชรแฟนซีสีเหลืองประดับเพชรขาว เรือนทอง 61% หนัก 5.75 กรัม ประดับเพชรเหลืองขนาด 12 ตัง 10 เม็ด และเพชรขาว 1.5 ตัง 74 เม็ด ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 2.31 กะรัต หน้าแหวนสูง 2 เซน แหวนเบอร์ 54 ราคา 46,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ใช้เพชรสีแฟนซีสีเหลืองมาเจียระไนทรงลูกแพร วางประดับแนวกลางเป็นรูปดอกไม้ และนำเพชรขาวมาประดับเรียงรายเป็นบ่าข้างลงมาข้างละ 5 แถว หน้างานขนาดใหญ่ใส่ประดับแล้วดูเต็มหน้านิ้วค่ะ เพชรสีแฟนซีเป็นเพชรหายากและมีสีสันสดใส เป็นที่นิยมของนักสะสมเพชรแฟนซีค่ะ แหวนเพชรดีไซน์ เรือนทอง 18K หนัก 5.54 กรัม ประดับเพชรมาคี 5 ตัง 29 เม็ด และเพชรกลม 4 ตัง 28 เม็ด ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 2.57 กะรัต หน้างานขนาด 2.4 คูณ 3.3 เซน แหวนเบอร์ 55 ราคา 68,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานหน้ากว้างค่ะ และเป็นงานที่เพชรเยอะ ใช้เพชรมาคีประดับถึง 29 เม็ด ประดับร่วมกับเพชรกลม เป็นงานหรูที่ใส่แล้วสะดุดตาค่ะ ทั้งเพชรมาคีและเพชรกลมที่ประดับในชิ้นงานนี้ เป็นเพชรที่สวยขาวไม่มีติดนวลเลยค่ะ เหมาะกับผู้ชอบงานดีไซน์หน้าใหญ่ๆค่ะ แหวนบุษราคัมบางกะจะดิบล้อมเพชรแชปเปอร์ เรือนทอง 90 หนัก 9.81 กรัม ประดับเพชรกลมวัดจากหน้าเพชรวงใน 4 ตัง วงนอก 7 ตัง และประดับเพชรแชปเปอร์รวมด้วย ทั้งชิ้นงานเพชร 42 เม็ด รวม 2.30 กะรัต หน้าแหวนขนาด 1.7 คูณ 2.3 เซน แหวนเบอร์ 54 ราคา 73,000 บาท งานชิ้นนี้มีความพิเศษตรงบุษราคัมเป็นบุษราคัมดิบค่ะ มีความสวยใสและสะอาด พลอยดิบที่สวยแบบนี้จัดว่าหายากค่ะ งาน setting หรูดู modern เพราะนำเพชรแฟนซีแชปเปอร์มาประดับร่วมด้วย หน้างานขนาดใหญ่ใส่ออกงานแล้วสวยจบในวงเดียวค่ะ แหวนเพชรเสือสไตล์คาเทีย เรือนทอง 18K หนัก 8.83 กรัม ประดับเพชร 72 เม็ด รวม 1.44 กะรัต หน้าแหวนสูง 1.1 เซน แหวนเบอร์ 57 ราคา 42,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ทำมาสไตล์งานแบรนด์นะคะ เป็นงานแหวนเสือที่ประดับด้วยเพชรเยอะเต็มหน้างาน เป็นเสือคาบข่วงเพชรค่ะ ตัวเรือนมาแบบทองหนักๆ ชิ้นงานมาในสภาพดี ทองหนาแข็งแรงค่ะ งานแหวนเสือเป็นงานที่ใส่เท่ๆ ใส่เพื่อเอาฤกษ์เอาชัย มีความเชื่อว่าการใส่แหวนเสือไว้สำหรับสยบคู่ต่อสู้หรือคู่แข่งทางการค้าค่ะ สร้อยข้อมือเพชรรอบวง เรือนทอง 90 หนัก 11.76 กรัม ประดับเพชร 5 ตัง 49 เม็ด รวม 2.45 กะรัต หน้าสร้อยกว้าง 0.3 เซน สร้อยยาว 16.3 เซน ระบบล็อก 2 ชั้นแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา 65,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานรอบวงที่นำเพชร 5 ตังมาประดับแบบฝังหุ้มทั้งหมดค่ะ งานรอบวงเป็นงานสวยหรูที่ใช้เพชรประดับเยอะ ใส่ได้ทุกยุคทุกโอกาสค่ะ เป็นงานหรูดูแพงที่ใส่แล้วเสริมรสนิยมในการแต่งกายค่ะ การใช้งานหลุดจำนำถือว่าเป็นการเลือกช็อปที่คุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ ต่างหูเพชร เรือนทอง 90 หนัก 8.45 กรัม ประดับเพชรเม็ดกลางขนาด 20 ตัง และเพชรบริวาร 10 ตัง 12 เม็ด ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 1.60 กะรัต ชิ้นงานขนาด 1.5 คูณ 1.6 เซน แป้นฐานกว้างกระชับใบหู ราคา 51,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานคุณภาพที่คัดเพชรสวยและเม็ดใหญ่มาประดับบนชิ้นงาน เพชรเม็ดละ 20 ตังและ 10 ตัง setting ดูดี งานแบบนี้ใส่ในโอกาสไหนใครดูก็รู้ว่าแพงค่ะ ชิ้นสุดท้ายเข็มกลัดทับทิมพม่าดอกไม้ประดับเพชร เรือนทอง 18K หนัก 11.65 กรัม ประดับเพชร 11 เม็ด 43 ตังและ 64 เม็ด 64 ตัง ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 1.07 กะรัต ชิ้นงานขนาด 3.8 คูณ 6 เซน ก้านกลัดยาว 4.5 เซน ระบบล็อกแบบหัวจักร ราคา 41,500 บาท สินค้าทุกชิ้นทางร้านเช็คพลอยมาให้แล้วนะคะ หากคุณลูกค้าต้องการใบเซอร์ขอเวลาดำเนินการด้วยค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ